การ์ตูนเด็กคิดปาร์ตี้ตอนหนุ่มแบดไม่สู้เท่าทรงอย่างแบด อี พี ที่หนึ่ง โอ้ยเพลงของพวกเธอที่แต่งมามีแต่แย่ๆทั้งนั้นเลย มันดู bad เกินไปไหมอะสำหรับฉันเซ็กฉันไม่ได้หรอกนะเพลงที่มีชื่อว่า สวยงามอลามเซ็กซี่ สวัสดีค่ะคุณหนุ่มแบด
อะไรเนี่ย เฮ้ยยายแพรวา มาเกี่ยวอะไรด้วย ฉันกำลังรอเพื่อนฉันอยู่
เผยคำหยาบออกมาได้ด้วย มันดูแบดเกินไป
ฉันเหม็นแบวนางมากเลย ถึงขนาดต้องเอาโปสเตอร์ตัวเองมาติดตรงนี้เลย คนอื่นเขารำคาญ
เผยคำพูดแรงๆออกมาให้เด็กฟังได้ไงคะ คนอื่นเขาตกอกตกใจกันหมดแล้วค่ะ
นี่ตามมาได้ไงอ่ะ
ไปกันค่ะคุณทรงอย่างแบด ไปนั่งตรงนู้นร่มๆกันดีกว่าค่ะ
ทำไมฉันจะมาหาคู่แล้วทำไมต้องมาเจอไอ้สาวนี่ด้วยเนี่ย
ว่าทำไมนายดูร้าย เธอไปสมัครเป็นนักเลงใช่
เออใช่แพรวาฉันสมัครเป็น
อืมฉันคิดว่านะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ฉันมีอะไรสนุกๆให้เธอทำก็ นี่คุณน่ะ ฉันจะบอกให้ คุณปากเถื่อนกว่าคนอื่นอีก
คุณผมไม่ได้ปากเถื่อน ผมก็พูดดีๆ ผมเป็นนักเลง
เพลงอะไรพูดเป็นดีๆนะเนี่ยค่ะ ฉันอาจจะเบอร์เบอร์นิดนึงค่ะเมื่อวานเพราะนอนมาค่ะ ก็เลย
มันไปปากสว่างกับคนอื่นขึ้นมา เราน่าจะไม่ดีเลยแฮะ
อะไรนะจ๊ะยายแพรวา ในนักเลงหนุ่มนั่นน่ะ มันปากสว่างกับเธอ พูดไม่ดีใส่เธอ พูดก้าวร้าวใส่เธอ และเธอพูดตอบกลับเหรอจ๊ะ ใช่จ้ะยายเมย์พูดถูก จริงหรือเปล่าจ๊ะแพรวา ใช่จ้ะยายปลื้มยายเมย์มันปากสว่างใส่ ฉันแล้วฉันตาสว่างกับ
สวยซ้ำสวยซ้อนจังเลยนะเรา
ช่วงนี้อากาศร้อนจังเลย ทำไมถึงอากาศร้อนจังนะ หรือว่านี่มันอาจจะเป็นฟ้า กับแสงแดดเป็นพรหมลิขิตกันนะหวานจัง กดโพสเพลงนี้เยอะๆเลยแก ใช่กดโพสเยอะๆเลย กดโพสเยอะๆเลยลองดูนะส่งยางแบดอุ้ยแกไม่เหมาะเลยนะเว้ยต้นจ้ะ หรือว่านั่นมันจะเห็นรหัส ของพี่พอดฉันน่ะตายมันจะเห็นรหัสเพลงนี้ทำไม หรือว่ามันจะ มันจะทำอย่างนี้กับไม่ได้แล้วฉันต้องหาวิธีทางกำจัด สุขสันต์วันตรุษจีนและขอให้ทุกคนมีแต่ความโชคดีนะ วันนี้ก็มีเรื่องใหม่นะครับ เกี่ยวกับเพลงทรงอย่างแบดด้วย ใครชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe